สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เห็นจากวิดีโอแล้วอยู่ในรถใช่ไหมครับ คลิปนี้ก็คงเปลี่ยนแนวมาทำเกี่ยวกับรถบ้างครับผม อันนี้ก็ไม่ได้มาซ่อมหรือมาอะไรนะครับพอดี จะมาใส่ตัวนี้เพิ่มครับ ซึ่งมันเป็นตัว ก้านยกสำหรับตัวช่วยในการตบไฟเลี้ยวเพราะว่าอะไรทำไมถึงเราใส่ตัวนี้เพราะว่า สำหรับคนที่แต่งรถนะครับจะรู้กันดีอยู่แล้วครับแต่อันนี้จะพูดถึงสำหรับคนที่ไม่แต่งรถนะครับก็ คนที่แต่งรถเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยซิ่งใช่ไหมครับซึ่งเป็นพวงมาลัยที่แบบเป็นก้านยกครับมันแตกต่างจากพวงมาลัยธรรมดาเดิมๆของมันครับ เพราะว่าเมื่อใส่พวงมาลัย ก้านยกแล้วอ่ะระยะห่าง ระหว่างพวงมาลัยตรงเนี้ย กับตัวก้านตบไฟเลี้ยวครับ ตัวตบไฟเลี้ยวของมันนะครับมันจะห่างกันนะครับ เวลาเราเลี้ยวอ่ะเราจะเอื้อมไม่ถึงเห็นไหม เราจะเอื้อมไม่ถึงในระยะของปกติเราจะเอื้อมไม่ถึงเราต้องเอื้อมไปเกือบสุด ทำให้มือเนี่ยหลุดจากพวงมาลัย แล้วเราก็ต้องไปตบไฟเลี้ยวมันจะค่อนข้างจะ ไม่เอื้ออำนวยในการเลี้ยวเท่าไหร่ บางคนนะ คอพวงมาลัยอาจจะยาวขึ้นแต่หนามันก็จะยิ่งห่างเข้าไปใหญ่เลยครับ ก็มีตัวเนี้ยอุปกรณ์ชิ้นเนี้ย ก้านที่สำหรับช่วย ในการตบไฟเลี้ยว ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ผมก็ซื้อมา อยู่ราคาประมาณ เท่าไหร่นะประมาณ200กว่าบาทหรือยังไงนี่แหละเดี๋ยวผมจะขึ้น ราคาให้ดูแล้วกันครับว่ามันราคาเท่าไหร่ก็ซื้อในจากเว็บช้อปปิ้งทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเรา มาแกะดูตัว ชิ้นงานว่าเป็นวัสดุแบบไหนเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นพลาสติก เราแกะเลยครับ ก็ที่เห็นก็คงเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทำสีแบบไทเทเนียม ก็เป็นสียอดฮิตครับ ซึ่งถ้าเป็นไทเทเนียมจริงๆมันก็อาจจะแพงกว่านี้ครับไอ้ตรงเนี้ย เอาไว้สำหรับ หนีบ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็เอาตรงเนี้ยเอาไว้สำหรับ หนีบตัวก้านไฟเลี้ยว เพื่อระยะของมันจะสั้นขึ้นจากพวงมาลัยระยะมันจะใกล้กับพวงมาลัยเพิ่มขึ้น ก็ สิ่งที่ให้มาก็มีตัวนี้1ชิ้นแล้วก็บรรดาน็อตที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแล้วก็ มีตัวโฟม มีแบบบาง แล้วก็มีแบบหนาโฟมอันนี้ไว้ติดตัวตรงนี้ครับเพื่อ ให้มันยึดกับตัวก้านให้มันกระชับขึ้น ก็ผมยังไม่รู้เลย ว่าจะใช้ขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวเราต้องลองทาบดูก่อนครับว่ามัน ต้องใช้ขนาดไหน ก็เดี๋ยวเราลองกันเลยครับ ลองติดตั้งเลยครับ ก็แบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ทาบ ตรงนี้ แล้วก็เอาตรงละตัวนี้ตัวล่างประกบ ข้างล่าง จากที่ลองประกบดูแล้ว ค่อนข้างหลวมครับ เราต้องใช้โฟมแล้วล่ะ มาช่วยให้มันกระชับขึ้นเพราะว่าก้านมันเล็กครับผม เดี๋ยวเราลองเอาโฟมติดก่อนครับ ผมใช้ตัวหนาก่อนเลยฮะ ดีไม่ดีอาจจะใช้2อันเลยด้วยซ้ำไปครับแปะมันซ้อนกันไป2ชั้นเลย ก็หลังจากติด โฟมเพิ่มความหนา สำหรับยึดกับตัวก้าน ที่มันเล็กอยู่แล้วก็ เดี๋ยวเราลองทาบกันดูครับ ก็ใช้ได้เลยครับโฟมแผ่นเดียวพอแล้วครับหลังจากนี้เราก็ยึดน็อตเลยครับผม มันน็อต จะหายไปตัวหนึ่งนะ ก็เสร็จแล้วครับประมาณนี้ครับก็แค่ระยะตัวกด ตัวก้านยกก็อยู่ใกล้นิ้วแล้ว ไม่ต้องไปกดตรงนี้ฮะไม่ต้องไปยกปัดตรงนี้แล้วก็ยกนี้ได้เลยเวลาเลี้ยวก็กดนี่ ก็ ต้องขันให้แน่นอีกครับ ก็เดี๋ยวเราใช้บล็อกตัวนี้ขัน ที่จริงบล็อกตัวนี้เป็นบล็อกขันล้อของรถบังคับครับ เป็นของทามิยา ก็เอามาแดบใช้ ก็เสร็จแล้วครับ ก้าน ที่ช่วยในการตบไฟเลี้ยวครับ จากที่เราต้องเอื้อมมาอยู่ตรงนี้ เราก็มาตบตรงนี้ได้ครับ เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเวลาหมุนพวงมาลัยปุ๊บแล้วก็สามารถตบตรงนี้ได้เลย ก็จากที่ลองตบไปตบมาแล้ว มันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะหมายถึงว่าจุดยึดมันไม่ค่อยอยู่ มันน่าจะ ติดกาวสองหน้าอีกรอบครับ มันอาจจะรวมได้ฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ เดี๋ยวลองมาให้ดูใกล้ๆก็เนี้ย เจอปัญหา คือ ซื้อมาแล้วน็อต ให้มาไม่ครบ ก็เลยต้องเอาน็อตตัวนี้มาใส่แทนครับ ก็ยึดทั้งหมด4ด้านครับก็ ประมาณนี้แล้วกันครับ คลิปนี้ก็คงเท่านี้แหละครับเอามาติดตั้งให้ดูแล้วก็ ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับรถมาหลายคลิปเหมือนกันก็คลิปนี้เป็นคลิปง่ายๆครับ เอามาทำให้ดู เผื่อ มีใครอยากคิดอยากจะแต่งรถ ก็ลองไปใช้กันดูครับ สำหรับคนที่แต่งอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขในการแต่งรถครับผม แม้จะแต่งจุกจิกนิดๆหน่อยๆ ก็เป็นความสุขได้ครับสำหรับคนที่ชอบแต่งรถ โอเค คลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ